สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ พามาชมกับ Toyota Hilux Vigo นะคะ รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ ทรงดีค่ะ ราคาไม่แพงน่าใช้งานนะคะ คันนี้ราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ ได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มๆกันเลยทีเดียวค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ สนใจไปดูรถได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ โทรคุยกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ หากถูกใจสามารถนัดวันเวลาเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดี แอดมินก็เพียงมาแนะนำนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ